สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้จะมาพาเล่นเกมอีกแล้วนะคะ เกมที่จะพาเล่นเห็นมันบอกว่าเป็นเครื่องบินนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเครื่องบินชนิดไหนเนาะ มาดูกัน เดี๋ยวจะลองเขียนนะคะ เป็นรูปอะไรดี เป็นตัวอะไรดีนะ ตัว P ละกัน อ้าว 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 A ค่ะ ว้า เป็น A ที่แบบไม่ใช่เลย ไม่ใช่ตัว A เราลองตัวอื่นบ้างนะคะ อย่างรวดเร็วเป็นคำอะไรก็ได้ อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว อืม เดี๋ยว ว้าว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ทำเป็นรูปหัวใจละกันนะคะ นี่โอ้ย เราได้เห็นเครื่องบินหลายๆแบบเลยอะ น่ารักจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองนะคะ เมื่อเราโดนดาว ดาวก็จะฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะคะ คอยดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันโดนดาวแล้วมันก็จะมีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่ ดาวก็กระจาย นี่ โดนอีกแล้ว เหลืออีกดาวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ไกลๆไปให้โดนดาวตัวนี้เลยนี่ มีเครื่องบินมีอะไรให้ดูด้วย บินเหนือน่านฟ้าข้างล่างจะเป็นเกาะแล้วก็เป็นน้ำทะเลนะคะ ว้าว มาอีกแล้ว ดาว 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 เดี๋ยวเราเอาจะยากๆแล้วลองจะเอาหลายๆลำพร้อมกันดูนะคะ โอ้โห มาเยอะจังเลย อย่าชนกันนะ อย่าชนกันนะ นี่ น้องๆลอง ลองนับดูนะคะว่ามีเครื่องบินกี่ลำแล้วก็มีกี่แบบกี่สีด้วย พี่แป้งจะพยายามทำให้มันเร็วๆจะได้มีเครื่องบินออกมาเยอะๆนะคะ นี่ ตีดิวดิว อ๋อ นี่ไงดาวหลบอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่เห็นนะเนี่ย นี่ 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 สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ